ครับ พระคำสอนของ พระพุทธเจ้าเนี่ย ก่อนที่ พระเจ้าอโศกจะมา
อ่า
มาบันทึกเป็นภาษาอินเดียเนี่ยนะ
อืม
อันนั้นน่ะเป็นภาษาอะไรไม่ทราบครับ
เอ่อในครั้งพุทธพุทธกาลเขาจะใช้ทรงจำ ทรงจำกัน ภาษาที่ใช้เรียกเนี่ย เช็คโดยพุทธวจนะแล้วเนี่ย ไม่มีชื่อเรียกภาษา ที่เราเรียกภาษาบาลีนี้ก็ยังไม่ใช่ นะบาลีหรือปาลิอะไรอย่างเงี้ยนะ ภาษานี่คือ มันมีพระสูตรพระสูตรหนึ่งเนี่ย ภิกขุกลุ่มหนึ่งเขาจะขอ มาทูลขอผู้เจ้าให้ผู้เจ้าเนี่ย เปลี่ยนการใช้ภาษาธรรมะเป็นภาษาสันสกฤต พระศาสดาไม่อนุญาตและปรับอาบัติทุกกฎแก่ผู้ที่คิดจะทำเช่นนี้ นะ ห้าม แล้วพระองค์บอกว่ากลับไปใช้ภาษาเดิม เราก็นึกว่าผู้เจ้าจะพูดไปเช็คในบาลีว่าผู้เจ้าจะพูดว่าเออกลับไปใช้ภาษาบาลีหรือภาษาอะไรสักอย่างใช่ไหม ก็จะเป็นชื่อภาษากลายเป็นว่าในบาลีก็หมายถึงใช้แปลว่าภาษาเดิมจริงๆภาษาเดิมนั้นก็คือภาษาที่พุทธเจ้าเนี่ยเปล่งออกมาจากปาก เพราะว่าสัมมาสัมพุทธะเนี่ยเกิดมาแล้วเนี่ยจะได้สิ่งที่เลิศทุกอย่างเลย ดังนั้นภาษาก็ต้องเป็นภาษาที่เลิศ ลักษณะก็ได้เป็นมหาบุรุษ นะงดงามที่สุด นะ ภูมิประเทศทุกสิ่งทุกอย่างจะได้สิ่งที่เลิศทั้งหมดนะ อ่าระดับผู้เจ้ามาเกิดเนี่ยนะ เพราะนั้น ภาษาเดิมผู้เจ้าก็ไม่บอกว่าภาษาอะไร ในนี้มาเทียบเคียงกันในปัจจุบันเนี่ย เวลาคนไทยพูดภาษามาเราบัญญัติว่าภาษาอะไรภาษาไทยใช่ไหม เราเรียกคนไทย อ่า คนอังกฤษเราก็บอกภาษาอังกฤษ <laughs> เราเรียกตามตามคนตามประเทศนั้น เราก็เลยไปดูว่า พระเจ้าเป็นชาวอะไร ปรากฏว่า พระองค์หนึ่งอยู่ในแคว้นมคธ บางคนก็เลยเรียกว่า พระเจ้าพูดภาษามคธ แต่ต้องดูจากปากพระเจ้าว่าพระเจ้าเนี่ย เป็นชาวอะไรกันแน่ ปรากฏว่าไปเจอบทสนทนาที่พระเจ้าสนทนากับพระเจ้าปเสนทิโกศล พระเจ้าปเสนทิโกศลบอกว่า นะ ข้าพระองค์เป็นกษัตริย์พระผู้มีพระภาคเจ้าก็เป็นกษัตริย์ ข้าพระองค์เป็นชาวโกศลพระผู้มีพระภาคเจ้าก็เป็นชาวโกศล พระเจ้าปเสนทิโกศลสาธยายไปยาวมากเลย เสร็จแล้วผู้เจ้าเนี่ยรับรองคำพูดของพระเจ้าประเสนทิโกศล นะ ให้เรียกว่านี้เป็นธรรมะเจติยานิธรรมะที่แบบว่าแสดงถึงการเคารพบูชา นะ พระศาสดาเทิดทูนเคารพเทิดทูนมาก ดังนั้นในนั้นเนี่ย เมื่อผู้เจ้ารับรองคำพูดเขาแล้วเนี่ยก็เป็นเสมือนหนึ่งคำพระพุทธเจ้าเป็นอากาลิโกเหมือนกัน ในนั้นก็คือบอกว่าผู้เจ้าเป็นชาวโกศล ก็คือเป็นภาษาของชาวโกศลนั่นเอง นะอย่างนี้ ถ้าเราจะเรียกกันนะ
ก็ ก็ถือว่าไม่ไม่ได้มีการบันทึกเป็นอักขระมาก่อนใช่ไหมครับ
ในช่วงนั้นจะใช้การทรงจำแต่จะบอกว่าไม่มีการบันทึกเนี่ย หนึ่งไม่มีใครทราบ ใช้การสันนิษฐานว่า มีหรือไม่ เราสันนิษฐานจากยุคพระเจ้าโศก ซึ่งยุคพระเจ้าโศกเนี่ยอยู่ห่างจากพระเจ้าประมาณสองร้อยปี นะ สองร้อยปีบวกลบ มีภาษาแล้ว เรียกอักษรพราหมีภาษาประกิตถูกแกะสลักลงในเสาหิน นะ นั้นอันนี้ก็คือ ถ้าเราดูเนี่ยถ้าไปอินเดียยังจะเห็นเขาแกะสลักในเสาหินอย่างเงี้ย พวกเสาหินอโศกที่ยังเหลืออยู่ อันนี้เรียกอักษรพราหมีภาษาประกิต โยมว่าสองร้อยปีเนี่ยพัฒนาการด้านภาษาเป็นระบบแล้วอย่างเนี้ย มันน่าจะเลยสองร้อยปีไหม เราก็ประเมินเอาเองว่าแค่ชั่วสองชั่วอายุคนเนี่ย มันคิดภาษาณปัจจุบันในพระเจ้าโศกได้อย่างเนี้ย มันน่าจะมีมาก่อนสองร้อยปี ก็สันนิษฐานเอาเองเฉยๆว่า ในยุคผู้เจ้าเนี่ย อาจจะมีแล้วก็ได้ ด้านการเขียนการลงอักษร แต่เนื่องจากพระศาสดาเนี่ย เชื่อการทรงจำมากกว่า ไม่เชื่อการบันทึก นะ เพราะการทรงจำจะเป็นหนึ่งในการรู้ตามซึ่งสัจธรรมสิบสองขั้นตอน ไม่มีพูดเรื่องบันทึกเลย ว่าเป็นหนึ่งในการรู้ตามซึ่งสัจธรรม ดังนั้นเข้ามาบวชแล้วไม่ต้องพกปากกาดินสอกระดาษไม่ต้องมาตัวเปล่าๆมีแต่บาตรกับจีวร นะ มันจะต้องไปบันทึกอะไรบันทึกมันก็ต้องพระต้องหอบหิ้วหนังสือเป็นตั้งๆก้อนๆอย่างเนี้ยไม่ต้อง ไปไหนตัวเปล่านะบาตรจีวรเท่านั้นเป็นบริขาร พระศาสดาบอกภิกขุเนี่ยมีจีวรเป็นเครื่องบริหารกายมีบาตรเป็นเครื่องบริหารท้อง ไปไหนก็เบาดุจนกมีปีกสองข้างมีภาระแค่ปีกของตนเอง นะ ไม่มีภาระอย่างอื่นบริขารอย่างอื่นไม่มีไม่จำเป็น นะ ดังนั้นให้ใช้การทรงจำ การทรงจำเนี่ยการที่คนคนหนึ่งจะรู้ซึ่งสัจธรรมได้เนี่ยพุทธเจ้าบอกต้องมีสิบสองขั้นตอน หนึ่งต้องมีศรัทธา มีการเข้าไปหามีการเข้าไปนั่งใกล้ เข้าไปเงี่ยโสตลง มาฟังซึ่งธรรมทรงจำธรรมนั้นไว้ใคร่ครวญพิจารณาเนื้อความที่ตนทรงจำไว้ ธรรมทั้งหลายจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ฉันทะจะเกิดขึ้นผู้มีฉันทะย่อมมีอุตสาหะผู้มีอุตสาหะย่อมพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมและตั้งตนไว้ในธรรม นี่คือสิบสองขั้นตอน จากคนคนหนึ่งไม่รู้อะไรเลยเนี่ยจะรู้สัจธรรมได้ต้องผ่านขั้นตอนนี้ ถ้าคนไม่มีศรัทธาจะไม่เข้าไปหา นะอ่า คนที่ไม่เข้าไปหาก็ไม่มีโอกาสได้เข้าไปนั่งใกล้ เมื่อคนไม่เข้าไปนั่งใกล้ก็ไม่มีโอกาสไปเงี่ยโสตลง เมื่อไม่เงี่ยโสตลงจะไม่มีโอกาสได้ฟังธรรม เมื่อไม่ได้ฟังธรรม ก็ไม่สามารถทรงจำอะไรได้ ธรรมะของตถาคต เมื่อทรงจำอะไรไม่ได้จะเอาอะไรไปใคร่ครวญการใคร่ครวญในธรรมก็จะไม่มี นะ ดังนั้นนี่มันเป็นเหตุปัจจัยที่เกื้อหนุนกันมาตลอดเลย พระองค์จึงบอกว่าการฟังธรรมเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการทรงจำการทรงจำเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการใคร่ครวญธรรม โยมจะใคร่ครวญอะไรได้มันต้องจำได้ก่อน นะอ่า ซื้อขายของเนี่ย บวกลบคูณหารทอนเงินกันเท่าไหร่สุดคูณต้องอยู่ในหัว นะอ่าไม่มีสุดคูณอยู่ในหัวต้องพกเครื่องคิดเลขแล้ว ใช่ไหมอ่า เพราะนั้นทรงจำเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะ แต่คำตถาคตเนี่ยพระองค์บอกว่าไม่ต้องเยอะขอเพียงหนึ่งบท บอกคามินิถึงแม้เขาจะเข้าใจธรรมที่เราแสดงเพียงสักบทเดียว ข้อนั้นก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เขาทั้งหลายตลอดกาลนาน หรือพระองค์บอกว่า ผู้ใดมีจิตฝังลงไปอย่างติดต่อสม่ำเสมอไม่ขาดตกบกพร่อง ในความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ จำคำเดียวไม่เที่ยงไม่แน่นอน ผลที่เขาหวังได้คืออรหันต์ในปัจจุบัน นะ สามารถเป็นอรหันต์ได้ ในทิฏฐธรรมคือในปัจจุบันเห็นนะ ดังนั้นคำพระศาสดา อย่าไปคิดเองว่ายากหรืออะไรขอคำเดียวเข้าใจมาไม่เที่ยงเนี่ย นะหรือละความเพลินเนี่ย นะ ขอแค่เข้าใจดีๆคำเดียวนะพอละแล้วก็ทำไปประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ บรรลุธรรมได้ แต่ใครต้องการแตกฉานก็ฟังให้มาก เกิดโยมรู้คำเดียว ไม่เที่ยง อืม เขาก็ถามโยมต่อไม่เที่ยงแล้วมันยังไงล่ะ นะ โยมก็ตอบต่อไม่ได้ก็ฉันรู้คำเดียวละไม่เที่ยง <laughs> นะ ศาสนามันก็ไปต่อยาก เพราะว่าอินทรีย์ของแต่ละคนไม่เท่ากัน หรือโยมจำคำว่าอนัตตาคำเดียว แล้วโยมก็บอกเนี่ย หนังสือเนี่ยเป็นอนัตตา อนัตตาคืออะไรครับ งงไม่รู้ แต่ถ้าโยมทราบพระสูตรอื่นโยมก็สามารถแจกแจงได้ว่า เหตุแห่งการเห็นอนัตตาคือการเห็นทุกขัง นะ ทุกขังคืออะไร โยมรู้พระสูตรอื่นโยมก็รู้ว่าอ๋อทุกขังคือการแตกสลาย โยมสามารถอธิบายต่อได้ ไม่งั้นโยมก็ใบ้กินเหมือนกันไม่สามารถแจกแจงเขาต่อได้การรู้พระสัทธรรมมาก ก็เรียกจึงเรียกว่าเป็นการพอตัวเพื่อผู้อื่น นะ อ่า คนบางคนเนี่ยพอตัวเพื่อตัวเองอย่างเดียว ไม่ได้พอตัวเพื่อผู้อื่น นะ ดังนั้น คนที่จะพอตัวเพื่อผู้อื่นได้ด้วยเนี่ยต้องเป็นผู้มีธรรมชาติแห่งการทรงจำที่ดี มีวาจาไพเราะสละสลวย ใช้ภาษาที่ชาวเมืองเขาพูดกัน นะอ่าอย่างนี้พระเจ้าก็จะมีคุณสมบัติให้หมดเลย นะ